สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาตุลและชาวราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ การอ่านไพ่ในคลิปนี้เป็นพลังงานในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของท่านที่เกิดในลัคนาและราศีตุลค่ะ เป็นการอ่านภาพรวมเท่านั้นอาจจะตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ สิบสอง ใบนะคะ แทน สิบสอง เรื่องราว สิบสอง ภพ สิบสอง เรือนนะคะ มาเริ่มที่ใบแรกกันเลย เสียงอาจจะอู้อี้นิดนึงนะคะ เครื่อง เครื่องมืออุปกรณ์ไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เสียงเหมือนพูดอยู่ในกระบอกไม้ไผ่เลย <laughs> ใบที่หนึ่ง ไพ่ตัวตนของชาวลัคนาตุล ราศีตุลค่ะ ได้ไพ่ดีมาก คุณได้ไพ่สามถ้วย คุณจะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองชัยชนะอะไรบางอย่าง หรือประสบความสำเร็จบางเรื่องบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็ได้ หรือบางท่านจะได้แต่งงาน หรือบางท่านจะได้ไปร่วมงานสังคม งานเลี้ยงงานสังสรรค์ ที่เป็นงานรื่นเริงนะคะ หรือบางคนมีโอกาสที่จะได้เลี้ยงต้อนรับสมาชิกใหม่ภายในบ้าน เจอเรื่องราวบางอย่างที่ดีๆเกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้ผู้อ่านยังไม่รู้ว่าชัยชนะของคุณจะคืออะไรนะคะ อ่ะ มาดูใบที่สอง ใบที่สองคือเรื่องการเงินนะคะ กระดุมพระ การเงินดีมากเลย ไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ของคนที่เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่เหมือนกับว่าทำงานอะไรก็สำเร็จลุล่วง ได้รับสิ่งของมีค่า ได้ไปเที่ยว ได้ไปพักผ่อน ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ มีเงินกิน มีเงินใช้ ประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคม ผู้คนนับหน้าถือตา ผู้คนพูดถึงคุณใน ในแง่ที่สรรเสริญเยินยอ หรือว่าในแง่ที่น่าชื่นชมอย่างเงี้ยนะคะ การเงินไพ่เดอะสตาร์เนี่ยมันก็ไม่ได้โดดเด่นเรื่องการเงินตรงๆหรอก เพราะว่าไพ่เงินจะต้องเป็นไพ่เหรียญ แต่ว่าไพ่เดอะสตาร์เนี่ยก็เป็นไพ่ใบหนึ่งที่เป็นพลังงานในด้านดีนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี เพราะมันเป็นไพ่ของดวงดาว เจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้า ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สามารถเหมือนกับว่าปลดปล่อยปัญหาชีวิตออกไปได้ แก้ไขปัญหาชีวิตได้ แล้วก็พบเจอทางสว่างอะไรอย่างเงี้ย ผู้อ่านมองว่าปัญหาทางด้านการเงินหากคุณมีนะ ก่อนหน้านี้ หากคุณมีคุณจะแก้ไขวิกฤตการเงินของคุณได้ เพราะว่ามันอยู่ติดกับไพ่ฉลองชัยอ่ะ เอ่อ หรือถ้าคุณไม่มีปัญหาทางด้านการเงินมาก่อนหน้านี้เลย ก็จะยิ่งดี ก็จะยิ่งเป็นพลังงาน ด้านการเงินที่ส่งเสริมให้คุณมีกินมีใช้มากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ คราวนี้ใบที่สาม ใบที่สามเป็นเรื่องของเพื่อนฝูง ญาติมิตร บุคคลรอบกาย การติดต่อสื่อสาร การพบปะสังสรรค์ การปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในสังคม รวมไปถึงญาติพี่น้องและข่าวสารนะคะ โอ้ ดีมากเลยอ่ะ ไพ่ราชาไม้ คุณจะประสบความสำเร็จ ผู้อ่านมองไปในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วแหละ ถ้าอย่างเงี้ยนะคะ ชัยชนะเกี่ยวกับเรื่องการงาน ฉลองจัดงานเลี้ยง ฉลองยอดขายทะลุเป้าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางคนได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งถ้าเป็นข้าราชการ มันจะมีการร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงแข่งขันในการทำงานมากขึ้น ตัวคุณเองจะเป็นคนที่ทุกคนยอมรับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะเจ้านาย ฐานะลูกน้อง ฐานะอะไรก็ตาม แต่คุณจะเป็นคนที่ทุกคนยอมรับในความสามารถของคุณ ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบกายเป็นไปด้วยเป็นไปได้ด้วยดี เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่มิตรภาพ เพื่อนร่วมงานของคุณก็ดี ช่วงเนี้ยช่วยกันช่วยกัน support ซึ่งกันและกัน แล้วก็เหมือนเป็นทีมเดียวกัน แล้วก็สนับสนุนกัน ช่วยเหลือกันจนประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมาดูภพที่สี่พันธุผู้อ่านมองว่าชาวตุลน่าจะ น่าจะดวงดีนะในช่วงเดือนเอ่อพฤศจิกายนนะคะ ไม่ดวงดีด้านใดก็ด้านหนึ่งเรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ใบที่สี่พันธุหมายถึงคุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย หมายถึงบ้านที่อยู่อาศัย หมายถึงสถานที่ทำงาน อือหือ <laughs> คุณได้เก้าเหรียญ เก้าเหรียญคือการตักตวง คือการเก็บเกี่ยวเอาผลผลิต เอากำไร เอาเงิน เอาทอง ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ กอบโกยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องไปคดโกงใครนะคะ หมายถึงว่ามันเป็นช่วงขาขึ้น แล้วไม่ได้ขึ้นมาก่ายหน้าผากนะ เป็นช่วงขาขึ้นจริงๆนะคะ เป็นช่วงขาขึ้น เป็นช่วงที่ ดวงของคุณกำลังขึ้น เงินกำลังจะมางานกำลังจะโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ย คุณทำธุรกิจออนไลน์ ก็มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ คุณทำหน้าร้านก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเยอะแยะ คุณทำอาชีพข้าราชการมนุษย์เงินเดือน คุณก็เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจและมี เอ่อการเขาเรียกอะไรอะหน้าที่ของคุณเจริญก้าวหน้าไต่ระดับ up level ขึ้นไปอีก บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ฉลองเงินเดือนเพิ่ม ฉลองโบนัส ฉลองอะไรก็แล้วแต่เถอะอะไรที่ดีๆอะนะคะ สถานที่ทำงาน สถานที่พักที่อยู่อาศัยของคุณอ่ะ เป็นช่วงนาทีทองช่วงนี้ที่อยู่อาศัยให้โชค คุณพ่อคุณแม่สนับสนุน ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านสนับสนุน คิดอ่านวางแผนอยากจะทำอะไรลุยเลยไม่ต้องกลัว คุณจะประสบความสำเร็จโด่งดังมีชื่อเสียง เงินทองไหลมาเทมามาสู่บ้านของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีมากเป็นไพ่ที่ดีมากเก้าเหรียญมีความสุขอุดมสมบูรณ์ ร่ำรวย เอ่อ ไม่ขัดสน ใบที่ห้า ใบที่ห้าคือปุตตะนะคะ ใบที่ห้าปุตตะของชาวตุล ปุตตะค่ะ ปุตตะเป็นไพ่ห้าดาบ ห้าดาบหมายความว่าระยะที่ผ่านมาชาวตุลอาจจะเกิด เอ่อ เกิดการขัดแย้ง เกิดการถูกหักหลัง ถูกเท ถูกทอดทิ้ง การที่ได้รับแบกรับภาระอะไรหนักๆหน่วงๆ หรือปัญหาหรือมรสุมชีวิตนะคะ ผ่านเข้ามาในช่วงก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้อาจจะนานหรือไม่นานก็ได้นะ หนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน เก้าเดือน หรือเป็นหนึ่งปีก็ได้ ถ้าใครศึกษาเล่าเรียนอยู่ก็คือเรียนหนักมาก สอบตกบ้างผ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครไปสมัครงานก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ทำแป๊บๆก็ได้ลาออก หรือ เอ่อ ล้มเหลวไปหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ ใครที่ เอ่อ ไม่ได้อยู่ในวัยทำงาน ไม่ได้อยู่ในวัยเล่าเรียน ก็ดูเหมือนว่าคุณแบกรับภาระอะไรที่อยู่ภายในบ้านเยอะมาก บุตรบริวารลูกหลานสร้างความไม่สบายใจให้คุณ หรือคุณสร้างความไม่สบายใจให้ลูกหลานก็ได้เกิดสลับด้านกัน ถึงแม้ว่าใบนี้มันจะไม่ค่อยโอเคก็แค่ให้เราระวังภาระบางอย่างที่จะตามมา ภาระค่าใช้จ่าย แต่ว่าคุณมีเงินเข้ามา คุณมีความสำเร็จตรงนี้เข้ามา ผู้อ่านก็เลยมองว่าคุณน่าจะมีพลังเหลือเฟือที่จะจัดการกับปัญหาที่มันจะเข้ามา ค่าใช้จ่ายบางอย่างอาจจะเข้ามาโดยที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้ หรือระวังอุบัติเหตุที่เกิดกับลูกหลาน หรือลูกหลานของคุณไม่สบาย เขาอาจจะมีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจ ก็ถามว่าร้ายแรงไหมก็ไม่ได้ร้ายแรง แต่ว่ามันก็ เอ่อ อาจจะทำให้เรารู้สึกแบบวุ่นวายนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะต้องระวังปากเสียง หรือว่าระวังคำพูดกับคนที่อายุน้อยกว่านะ อ่ะ ใบต่อไปใบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบที่หกนะคะ ใบที่หกเป็นภพอริ ขอดูภพอริของชาวตุลหน่อยจะเป็นยังไงบ้างคะ อริคืออุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่ง โรคภัยไข้เจ็บ อริหมายถึงการเดินทางก็ได้ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงก็ได้ การโยกย้ายก็ได้ พี่ป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้อง สัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ ที่อยู่อาศัยก็ยังได้อีก ได้เป็นไพ่หก ภพที่หกได้ไพ่หมายเลขหก และเป็นหมายเลขหกที่เป็นไม้ คุณจะมีโชคเรื่องการงานแน่นอน คุณจะ คุณจะได้ฉลองชัยเรื่องการงานแน่นอนไม่รู้ว่างานอะไรอ่ะ ก็แล้วแต่ว่าคุณทำงานอะไรนะคะ สายบันเทิงเนี่ยดีมากเลยนะช่วงเนี้ย ใครที่เป็นดารานักร้อง ใครที่เป็นเน็ตไอดอล เป็น เป็นคนที่มีผู้ติดตามในโลกโซเชียลพอประมาณพอสมควร หรือไม่มีสมควรก็ตามแต่เถอะ มันจะเด่น มันจะดัง มันจะปัง มันจะเฮงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังอย่างเดียวคือปัญหาปากเสียงกับคนที่อายุน้อยกว่าแค่นั้นเองนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของความสำเร็จ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับชัยชนะ คุณได้มงกุฎมาสวมใส่มงลงอ่ะเอ่อพูดถูกไหมภาษานางงามมงลง <laughs> มงลง มง มงกุฎลงมาใส่ศีรษะคุณ คือคุณได้รับตำแหน่ง คุณประสบความสำเร็จ คุณได้รับคัดเลือกนะคะ คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรก็ได้ ทุกคนแซ่ซ้องสรรเสริญเยินยอและชื่นชมคุณ ไม้ก็คือหน้าที่การงานของคุณ คุณไม่ต้องแบกแล้ว คุณวางมันลงได้ เพราะว่ามันสำเร็จแล้วนะคะ โชคดีมากเลย ศัตรูคู่แข่งอะไรเงี้ย คุณก็มีเกณฑ์ที่เอาชนะทุกคนได้ ใครมีปัญหาปากเสียง มีคดีวิวาท เอ่อ มี มีคดีความทะเลาะวิวาทหรืออะไร คุณก็สามารถเอาชนะได้นะคะ เนี่ยเคยมีคดีทะเลาะกับใครก็จะสามารถเอาชนะได้ แต่ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีๆนะคะ ไม่ต้องเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือ <laughs> ทำนองนั้นนะคะ แล้วคุณจะได้รับชัยชนะนะคะ คุณจะเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ด้วย ปัญหาชีวิตคุณก็จะเอาชนะมันได้ มาดูใบที่เจ็ด ใบที่เจ็ดเป็นภพปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงอะไรที่เป็นคู่นะคะ คู่ครอง คู่หุ้นส่วน คู่บัดดี้ คู่เพื่อนสนิท เอ่อ คนที่อยู่เพศตรงข้ามกับคุณที่เข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมหรือได้ปฏิสัมพันธ์กันบ่อยขึ้นมากขึ้น ในช่วงพฤศจิกาปัตตานีของตุลเป็นไงบ้างคะ เลิศ เขาบอกว่าเลิศ หกไม้ติดกับหกเหรียญเขาบอกว่าเลิศนะคะ ภพปัตตนิเนี่ย คู่ครองให้โชคก็ได้ คู่รักให้โชค แฟนให้โชค เอ่อ คอยช่วยเหลือสนับสนุนกันเต็มที่มากๆ คุณมีความเดือดร้อนอะไร คุณจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือ คุณจะอยากจะลงทุนลงหุ้นอะไรกับใครก็สามารถทำได้ คุณอยากจะ ขอความรักหรืออยากจะขอแต่งงาน คุณจะได้รับความเห็นใจ อะไรประมาณนี้ดีมากเลยไพ่หกเหรียญนะคะ เป็นไพ่ของการแบ่งปัน เป็นไพ่ของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การสนับสนุนจุนเจือ การช่วยเหลือการทำบุญให้ทาน ทุกอย่างดีมากเลยนะคะ ภพปัตตนิของคุณ คู่ครองคนรักคู่หุ้นส่วน คือจริงใจไว้ใจกันได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาโชคการเงินมาสู่คุณด้วย หรือคุณจะเป็นคนให้โชคการเงินกับคนรักก็ได้นะคะ กลับกัน ลงทุนทำธุรกิจอะไรผ่านฉลุย เพราะว่ามันอยู่ติดหกไม้ ผ่านฉลุยนะคะ เก่งมาก เอ้ย ดีมาก <laughs> เก่งมากก็ได้อะเก่งนั่นแหละ ถึงประสบความสำเร็จคุณเป็นคนเก่งมาก ต่อไปใบที่เจ็ดนะคะ ใบที่เจ็ด โอ้ ไปแล้วนี่ ใบที่แปด มรณะ มรณะก็คือ ความเป็นความตาย การแยกย้าย การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การได้รับมรดก รวมไปถึงการอะไรที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ รวมไปถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆนะ หมายถึงอุบัติเหตุที่ต้องระวัง มาดูว่าภพมรณะของชาวลัคนาตุลราศีตุลจะได้ไพ่อะไรนะคะ ว้าว เห็นไหม เห็นไหมกวานบอกแล้วว่าคุณดวงดีมากนะคะ ราชาเหรียญ นี่คือไพ่เหรียญอันดับสูงสุดในสำรับนะ ไล่จากหนึ่งเหรียญมาถึงสิบเหรียญ มาถึงเด็กเหรียญ อัศวินเหรียญ ราชินีเหรียญ แล้วก็ราชาเหรียญ อันดับสูงสุดเป็นพระราชาถือเหรียญ นี่คือไพ่ของคนที่ร่ำรวยมหาศาลนะ แต่ว่าผู้อ่านก็ไม่ได้อยากที่จะบอกว่าทำนายเวอร์วังอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยต้องกำกับเอาไว้ว่าตามอัตภาพตามสถานภาพนะคะคำว่าร่ำรวยของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนได้ห้าแสนถือว่ารวย บางคนได้หนึ่งล้านถือว่ารวย บางคนต้องสิบห้าล้านสามสิบล้าน ถึงจะเรียกว่ารวยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคำว่ารวยแล้วแต่แต่ละท่านที่เข้ามาฟังว่าระดับไหนของของชีวิตเรานะคะ อย่างผู้อ่านเนี่ยได้ห้าหมื่นเนี่ยผู้อ่านรวยแล้วนะ ได้ห้าหมื่นเนี่ยถือว่ารวยแล้วสำหรับผู้อ่านสำหรับแอดนะคะ ทีนี้ใบนี้เนี่ยมันคือความมั่งคั่งร่ำรวย คุณมาในภพมรณะ ภพมรณะได้ไพ่ดี แปลว่าสิ่งอะไร เอ่อ แปลว่าสิ่งร้ายๆ สิ่งแย่ๆ ปัญหาทางด้านการเงิน ปัญหาชีวิตมรสุม ที่มันสูงซวง สูงชีวิตคุณอยู่นะมันจะถูกคลี่คลาย คุณจะกลายเป็นคนที่มีความมั่นคง ไพ่เหรียญเป็นไพ่ธาตุดิน ธาตุดินก็คือผืนดิน ผืนดินคืออะไรที่แข็งแกร่งและมั่นคง แบกรับรองรับทุกสิ่งทุกอย่างได้และไม่ได้ล้มละลายไปไหน ดูเงินคุณสิ ตั้งเป็นหีบ ตั้งเป็นห่อเลย อยู่ในมือเหรียญบักใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ทอง โอ้ มีความสุข เงินทองกำลังจะไหลมาเทมา ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากๆ คุณจะประสบความสำเร็จงานหน้าที่การงานของคุณนั่นแหละหลักๆ ที่จะนำเงินก้อนใหญ่มาสู่คุณ เอิ่ม การสูญเสียความเจ็บป่วยหรืออะไรไม่ได้มีเกิดขึ้นร้ายแรงเลย เจ็บป่วยบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้ระคายผิวคุณเลยในช่วงพฤศจิกายนนี้ ดีมาก มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ได้รับมรดกตกทอด จากผู้หลักผู้ใหญ่จากผู้เฒ่าผู้โถภายในบ้านนะคะ หรือจากหน้าที่การงานก็ได้ งานเด่นงานดีแล้วก็นำพาความมั่งมีสีสุขมาสู่คุณ ใบที่เก้าค่ะ ใบที่เก้าคือไพ่สุภะ ไพ่สุภะคือความดีความงามความสำเร็จความสุขทั้งหลาย สับไพ่ผิดทาง <laughs> โอเค ใบที่เก้าชาวตุลเป็นไงบ้างคะ ดีต่อเนื่องเลยไหม โอ้แม่เจ้าได้หกถ้วย ความสุภะ ความสุขไหมล่ะ ดูไพ่แล้วมีความสุข เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ ไพ่ถ้วยคือไพ่ของความรักคือความสุข ไพ่หกถ้วยเป็นไพ่ของความทรงจำที่ดีๆ ความ ความหอม ความ เอาเลย ความหอมหวาน ความหวานละมุน ความชุ่มฉ่ำใจฟู ความคิดถึง ความรัก ความอิ่มเอมปรารถนา การระลึกถึงอดีตที่หอมหวานอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมาในภพสุภาพแปลว่าอะไร ชีวิตของพื้น ชีวิตของชาวตุลเนี่ย ไม่ใช่ทุกชาวตุลอย่างเดียว ก็ทุกชาวนั่นแหละนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยเรามีความสุขใช่ไหม เป็นไพ่ของความทรงจำนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยเรามีความสุข เพราะว่าก่อนที่เราจะมาเป็นวัยทำงานน่ะ เป็นเด็กๆประถมมัธยมอย่างเงี้ยเรามีความสุขใช่ไหมใช้ชีวิตเราไม่ต้องแบกรับอะไร เราไม่มีหนี้สิน เราไม่มีหัวหน้ามาคอยค่อนแคะ เราไม่มีเพื่อนร่วมงานมาคอยนินทา เรามีแต่เพื่อนฝูงที่แบบเรียนหนังสือกินขนมโดดเรียนสนุกสนานชีวิตนะคะ แล้วมาขึ้นในภพสุภาพแปลว่าความทรงจำ ครั้งเก่าที่มันมีความสุขอ่ะ มันจะหวนกลับมาสู่คุณ คุณจะมีความสุข อาจจะเป็นบุญกรรม เออเขาเรียกบุญวาสนาตั้งแต่ชาติปางก่อน หรือตั้งแต่ในอดีตชาติก็ได้ที่คุณทำมา มันถึงเวลาที่จะ อุ๊ย ลืมปิด มันถึงเวลาที่จะส่งผลทำให้ ทำให้คุณพบเจอกับความสุข หกไม้เท้า หกถ้วย หกเหรียญ ยังไม่มาก็แค่หกดาบเท่านั้นแหละนะคะ มาเลยหมายเลขหก ชาวตุลหมายเลขหก เอ่อ ดาวศุกร์ แล้วก็เลขหก น่าจะเป็นเลขนำโชคของคุณ หกกับเก้าเนี่ย มันกลับด้านกัน มันคือเลขตัวเดียวกันนะคะ เอา เอาเงินเอาทองมาให้คุณนะ สองหมายเลขเนี้ยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องซื้อเลขนี้นะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นเลขนำโชคของคุณในช่วงนี้ ต่อไปใบที่สิบ เรื่องกรรมะ เอ่อ ใบที่สิบ พบกรรมะเรื่องการงาน หน้าที่การงาน ห้าไม้เท้าเนี่ย ถ้าเป็นสำรับอื่นคือ ตีกันวุ่นวายไปหมดเลย แต่สำรับนี้ดีหน่อย คุณสู้ไหว คุณงัดกับอุปสรรคได้ไหว คุณสู้ได้ ห้าดาบกับห้าไม้เท้า อุปสรรค ปัญหา ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าที่เราเผชิญมาน่ะ ในที่สุดคุณก็จะเอาชนะมันได้ คุณจะมีความแข็งแกร่ง มีความเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะคะ คนที่ไม่เข้าใจกันกับคุณ คนที่ไม่เห็นดีเห็นงามอะไรด้วยกับคุณ คนที่คอยขัดแข้งขัดขาคุณ คุณมีพลังที่จะสู้ไหว เนี่ย แล้วคุณก็เดินออกมานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาติดมาบ้าง แต่ มันก็เบาลงเยอะมาก นะคะ เบาลงเยอะมาก บาดเจ็บ เหนื่อยล้า เล็กน้อย แต่ดูสิ่งที่คุณได้ตรงนี้ คุ้มค่า คุ้มค่ากับการที่เราอดทนและเราฟันฝ่าชีวิตมา มีแต่เงิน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 งาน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 ทั้งนั้นเลย ทรัพย์สินมากมาย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้ามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในช่วงพฤศจิกายนเนี่ย คุณไม่ ไม่ต้องท้อ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล อะไรก็ตามที่เข้ามาเนี่ย คุณแก้ปัญหาได้แน่นอน ห้าไม้เท้ามันหมายถึงงานเยอะ งานเยอะแล้วก็ทำงานให้แข่งกับเวลานะคะ เขาเรียกอะไร รับผิดชอบหลายทางหลายด้าน ไม่ได้ทำงานแค่หน้าเดียว ทำหลายอย่างพร้อมกันน่ะ อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปประมูลงานแข่งขัน แปลแบบนั้นก็ได้อีกนะ สองคนนี้กำลังแข่งกันอยู่ เพื่อที่จะเป็นเจ้าของไม้ทั้งห้านี้ ไปประมูลงานแข่งกับคนอื่น ไปนำเสนอไป present ผลงานของเราแข่งกับคนอื่น ผู้อ่านมองว่าจากหน้าไพ่ตรงเนี้ย คุณก็ต้องชนะอยู่แล้ว เพราะว่าคุณมีไพ่ของชัยชนะกับไพ่เฉลิมชัย ฉลองชัย เนี่ย แล้วคุณก็ได้รับงานประมูล ประมูลงานสำเร็จ อะไรเงี้ย แล้วคุณก็ได้ตังค์เยอะแยะเลยอะ เนี่ย นะคะ แล้วก็คนคนเนี้ย คือตัวคุณ สู้กันเสร็จแล้ว คุณก็เดินออกมานะคะ ดูคนอื่นสิ ไม่เหลืออะไรอยู่ในมือเลยนะ คน คนนี้ก็ได้แค่ เอ่อ ดาบเดียว ส่วนคุณนี่แบกมาทั้งถือทั้งแบกนะคะ เออ มันเป็นแบบนี้นะ ต่อไป ใบที่สิบเอ็ด ใบสิบเอ็ดนี่เป็นลาภะนะคะ โชคลาภ โชคลาภการงาน โชคลาภการเงิน โชคลาภความรัก โชคลาภความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และโชคลาภที่ได้จากลาภลอยนะคะ จะมีหรือเปล่า ชาวลัคนาตุลราศีตุล ราชาถือถ้วย เป็นเกี่ยว คือเขาเด่นในเรื่องของความรักนะ ใบนี้เขาเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางทีคุณอาจจะได้โชคเป็นสัตว์สองเท้า บางทีคุณอาจจะได้โชคเป็นแฟนเก่าขอ return คนที่เคยเลิกลาแยกทางกันไป กลับมาขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ จะเป็นโชคในแง่ของความสุขที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณว่าคุณมี The Star ความสุขถือว่าเป็นโชคลาภไหมเป็นสิ เพราะว่าคำว่าความสุขอ่ะมันก็ครอบคลุมทุกด้านทุกมิติอยู่แล้ว มาที่ไพ่ใบสุดท้าย สิบสอง ก็คือวินาศ วินาศแปลว่าอะไร วินาศแปลว่าหายนะ แปลว่าเรื่องราวที่ไม่ดี แปลว่าเรื่องคุกเรื่องตารางเรื่องความลับที่จะถูกเปิดโปงเปิดเผย เรื่องการเจ็บป่วย การสูญเสีย การพังทลาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีนั่นแหละ มันก็สมชื่อมันนั่นแหละ วินาศนะคะ วินาศสันตโลเนาะ อ่ะ มาดูว่าภพวินาศของคุณจะเป็นยังไงบ้าง อู้ เก้าถ้วย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ได้อะไร เมื่อกี้ได้หกถ้วย แล้วก็ได้ เอ่อ เก้าเหรียญ หมายเลขเก้ากับหมายเลขหกตัวนำโชคของคุณ เลขนำโชคของคุณ นะคะ เก้าถ้วย บรรยากาศของเก้าถ้วยคล้ายหกถ้วยไหม เนี่ยค่ะ ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด ปัญหาของคุณน่ะจะได้รับการแก้ไข ที่ผู้อ่านเตือนตอนแรกว่าให้คุณระมัดระวังเรื่องคำพูดกับคนที่อายุน้อยกว่าในครอบครัวนะคะ ถ้าเรา ควบคุมตรงนี้ได้เนี่ย โชคลาภก็เกิดกับคุณอีก คุณจะมีแต่ความสุข ปัญหาครอบครัวที่แตกร้าว ที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร ปัญหาครอบครัวที่แตกแยกอะไรเงี้ย คือมันเหมือนกับว่ามันสมานฉันท์กันได้อะนะคะ สิ่ง ร้ายๆ สิ่งแย่ๆ มันกลับมาสมานฉันท์กัน กลับมาคืนดีกัน อันเนี้ยเห็นไหมเขาชูถ้วย เอ่อ ดื่มแชมเปญเฉลิมฉลองเหมือนกันเลย สาม สองใบเนี้ยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นไพ่ของครอบครัว นี่ก็เป็นไพ่ของครอบครัว เพราะฉะนั้นอะไรที่มันวินาศสันตโล อะไรที่มันวุ่นวาย อะไรที่มันเป็นปัญหาชีวิตของคุณ จะถูกแก้ไข จะถูกคลี่คลายออกไป แล้วคุณจะมีความสุข คุณจะเป็นบุคคลที่มีความสุข ปลดปล่อยปัญหา ปลดปล่อยวิกฤต ปลดปล่อยความทุกข์ นะคะ แล้วคุณก็เจอกับความสุขในที่สุด ไพ่แนะนำสามใบให้กับชาวลัคนาตุลและราศีตุล ว่าจะเป็นยังไงบ้างสิ่งที่ไพ่ต้องการบอกเพิ่มเติมนะคะ หรือเป็นคำแนะนำหรือเป็นคำเตือน หรือเป็นการ confirm สิบสองใบที่ผ่านมาว่า เราเอ่อเข้าใจถูกต้องไหม <laughs> มาขอดูหน่อยนะคะไพ่ตุลสามใบค่ะ ความเครียด ความตึงเครียด การถูกใส่ร้ายป้ายสี การถูกว่าในทางที่ไม่ดี ความทุกข์ความหมองหม่นในจิตใจ ความล้มเหลว ความผิดหวัง ความสูญเสียต่างๆที่คุณได้เจอมาก่อนหน้านี้ มันกำลังจะตายจากคุณไป คุณกำลังที่จะถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ เห็นไหมคะ ผีดาดา <laughs> ว่าไม่รู้เขาเรียกอะไร โครงกระดูก <laughs> ผีดาดานี่แบบบอกอายุมากเลยนะ ผีดาโครงกระดูกมันผุดขึ้นมาจากหลุมอ่ะ มันเหมือนกับว่าถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่อ่ะ สิ่งที่คุณเคยผิดหวังมาก่อนหน้านี้ ให้มันตายไปกับอดีต แล้วคุณจะถูกชุบชีวิต ต่อชีวิตขึ้นมาใหม่ สามใบตรงนี้แนะนำเรื่องสุขภาพ สุขภาพ ระวังแพ้ฝุ่น แพ้ควัน แพ้อากาศ แพ้ภูมิแพ้ต่างๆนานานะคะ ทั้งหมดทั้งมวล แล้วก็ระวังสุขภาพเกี่ยวข้องกับพวกกล้ามเนื้อ พวกข้อต่อ ทั้งขาทั้งแขนบ่าไหล่ อาจจะมีอาการล้าๆนะคะ ท่านใดที่สุขภาพย่ำแย่มาก่อนหน้าเป็นเกี่ยวข้องกับอวัยวะภายในนะคะ จะได้รับการฟื้นฟู จะได้รับการบำบัด จะได้ได้รับการดูแลที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำบุญกรวดน้ำ นี่ อันนี้คือไพ่ทำบุญกรวดน้ำ แผ่เมตตาให้สัพพเวสีให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ หรือไปทำบุญที่เป็นการช่วยเหลือเด็กกำพร้า เด็กด้อยโอกาสนะคะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะคะ มาดูที่ไพ่ความรักคนโสดนะคะ เพราะว่าภพปัตตนิตอนแรกอ่ะ มันเน้นเรื่องคนมีคู่ แต่จากดูจากไพ่ภาพรวมตรงนี้เราก็มีโอกาสที่คุณจะพบเจอความรักเข้ามานะคนโสดมีเกณฑ์พบรักกับคนทางไกลนะ คนที่เข้ามาจะอายุมากกว่าคุณ บางทีอู้อายุมากกว่าเยอะเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะสี่สิบกว่า ตัวอย่างนะยกตัวอย่าง คนที่เข้ามาอาจจะหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ย เป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นบุคคลที่ดูแล้ว คง เออเขาเรียกอะไร มีประสบการณ์ชีวิตเยอะผ่านโลกมาเยอะ แต่เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนเก่ง สุขุมนุ่มลึกและดูมีหลักการคนที่เข้ามาคุณอาจจะเจอผ่านการเดินทาง เจอจากการทำงานการร่วมงานกัน เจอจากการติดต่อสื่อสารผ่านโลกโซเชียลมีเดีย เป็นคนแดนไกล ไม่ได้อยู่ใกล้ๆบ้านเราหรอก อย่างน้อยๆก็ต้องข้ามสักสองสามจังหวัด ต่างภาคต่างประเทศก็ได้นะคะ เขามาแล้วค่อนข้างจริงจังนะ เป็นคนจริงจังกับชีวิต ดูเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเขาไม่ได้อายุมากกว่าคุณก็อาจจะ คือจริงๆแล้วมันเป็นภาพรวมเนาะ จะอายุมากกว่าก็ได้ เท่ากันก็ได้ หรือน้อยกว่าก็ได้ แต่ว่าอุปนิสัยของเขาอ่ะ จะดูจริงจัง ดูเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ หรือชอบแต่งตัวเหมือนคนแก่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ เออ เออจะอธิบายยังไงล่ะเออออกแนวประมาณนั้นแหละนะคะเขาอาจจะเป็นชาวลัคนากันราศีกัน หรือว่าเป็นชาวเมษสิงห์ธนู จริงๆเป็นได้ทุกราศีแต่ว่าสี่ราศีเนี้ยเด่นกว่าเพื่อนค่ะ โอเค ชาวตุลนะคะ คร่าวๆประมาณนี้ การดูดวงแบบนี้ไม่สามารถฟันธงอะไรได้ในชีวิตจริง เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลย ขอให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อันไหนดีเก็บไปเป็นกำลังใจ อันไหนไม่ดีเคลียร์ทิ้งมันไปไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ <laughs> เอาเป็นข้อสติเตือนใจแค่นั้นพอ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้เฮงปังรวยกันทั่วหน้า สุขภาพแข็งแรงทุกคน สวัสดีค่ะ